สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับโอไม่สิวันนี้ก็เราก็มาสวนเช่นเคยครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องตี๋ซาช่าวันนี้ไม่ได้มาถ่ายลุงครับวันนี้เราก็มาสวน แล้วก็จะถามว่าผมมาทำแปะอะไรครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมา พาเข้าป่านะครับ ว่าตรงไหนนะครับ ที่มันดูแบบ เออต้นเชิงว่าวิธีการเข้าเป็นยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดแชร์กดทั่วไปหัวกดสีควาย กดแม่งให้หมดนะครับ ทุกคนวันนี้ก็เป็นคลิปใหม่นะครับสำหรับผมนะครับตี๋ซาช่าไม่ได้ลงคลิปประมาณ สี่กว่าวันแล้วนะครับ ก็เพิ่งมาลงคลิปตอนนี้ล่าสุดนะครับ เป็นคลิปที่ทุกคนต้องเพลิดเพลินกันเลยนะครับ วันนี้ วันนี้เราไม่เข้าสวนครับ วันนี้เรามาอยู่หน้าสวนแต่ว่า เราจะพาเข้าป่าครับ ก็ เหมือนกับผมเอาชีวิตรอดในป่ากันเลยทีเดียวครับ เราก็มาถ่ายสตูดิโอเนาะถ่ายทำกันตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเข้าป่าตรงไหนนะครับ แต่ว่าผมก็น่าจะเข้าตรงนี้แหละ ก็จะพาดูต้นเชิงเนาะว่าป่านี่เป็นไงผมบอกเลยผมทำจริงครับ ผมทำจริง เดี๋ยวผมหาวิธีทางเข้าป่าครับ เดี๋ยวตรงนี้มัน มันง่ายเกิน เดี๋ยว เราจะเข้าป่ากันครับ เราจะเข้าป่ากัน คลิปนี้บอกเลยนะครับ เข้าป่า ผมผมเข้าไม่ลึกผมเข้าแค่ เออ จะปวดเยี่ยว ตรงนี้เป็นพื้นที่ของลุงผมนะแต่ก่อนเดี๋ยวผมจะมาพูดพื้นที่ตรงนี้ให้ฟังนะครับ เออคือคือ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของลุงผมนะครับ ก็มีคนเขามาซื้อเนาะ ซื้อที่ดินต่อนะครับ ซื้อที่ดินต่อแต่ว่าฝั่งนู้นเขายังไม่ซื้อครับ แต่ว่าต้นขี้เหล็กเวลาลุงผมมา เอ่อทำส่งเนี่ยก็มาตัดตรงนี้แหละนะครับ เราจะเข้าไปไม่ลึกนะครับ เพราะว่าคือกลัวอันตรายด้วยนะครับกลัวอันตรายด้วยเปลือกมีงูนะครับปูนี่ก็เป็นกระสอบหลักฐานของลุงผม เราจะไม่เข้าป่ากันลึกเกินไปนะครับ เพราะว่าผมกลัวอันตรายด้วย แล้วก็กลัวมีสัตว์เลื้อยคลานเปลือกมีงูนะครับ แล้วผมไม่เคยคุ้นชินกับวิธีการเข้าป่า แล้วผมก็มาคนเดียวครับ นอกนั้นก็อยู่ในสวนกันหมดแหละ ในว่าเข้าไม่ลึกมันก็ไม่ลึกแหละเนาะ นี่แต่ก่อนก็เป็น เออ สวนยางของลุงผมแหละ แต่ว่ามีคนมาซื้อไว้ บูด้านในมียางอีกเพียบครับ ด้านในมียางอีกเพียบ ด้านใน นี่ครับเข้าป่าครับเข้าป่าครับเข้าป่า ถ่ายป่ากันเลยทีเดียว แม่งเสียวงูจิบหายเลย เนี่ยถ้าเดินไปเรื่อยๆครับมันก็จะหมดเขตแล้วเพราะว่าลุงผมก็ปลูกไว้แค่นี้แต่ว่าผมไม่เดินไปสุด และตรงนี้ผมขอบอกเลยนะว่าผมไม่เดินไปแน่นอน เพราะแม่งมีน้ำบักจักกลัวมีเออสัตว์เลื้อยคลานนะครับอาจจะเป็นพวกงูนะครับ เนี่ยก็เดินไปแค่นั้นก็สุดหมู่บ้านแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่สุดป่าแล้วนะครับถ้าเดินตรงไปก็เป็นหมู่บ้านรู้สึกว่าผมปวดเยี่ยวมากที่จริงผมไม่อยากควรเยี่ยวตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นที่เจ้าที่ของเจ้าทางถ้าจะเยี่ยวเนี่ยต้องขอ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมพาเดินไป ด้านหน้าดีกว่า รู้สึกว่าอันตราย นี่ก็เป็นร่องรอยในการกงกรีดกรีดยาง นี่ครับนี่ก็เป็นหลักรอย กรีดขนส่งนะครับกรีดขนส่งเอาไปทำเป็นเอ่อ อะไรวะเขาเรียกเขาเขาไปทำเป็นเออแบบพวกแบบล้อรถอ่ะเอาไปผลิตยางแบบพวกล้อรถถ้าผมถ่ายไม่เห็นป่าก็อาจจะลงดินนะครับเพราะว่ากล้องมันมีกระทบนิดนึง ก็ขอโทษขออภัยผมก็ปรับเป็นแนวเสียงหน่อยเดี๋ยวผมเอาขึ้นฟีดอีกนะครับขึ้นฟีด น่าจะเห็นกันจะจะแล้วครับ หลายคนเขาบอกว่าเอ้ยควายนี่มันมาทำอะไรในป่าวะไม่ต้องเสือก ขอโทษครับขอโทษขออภัยครับพูดไม่พอไม่จาทีนี้ผมทำเพื่อความ เฮฮาครับโอ้ลุงผมเปิดสปริงเกิล นี่ก็เป็นป่านะครับอย่าล้อเลียนแบบพูดวาจาที่ไม่สุภาพนะครับเพราะว่าผมทำเพื่อความสนุกสนานที่เฉยนะครับเดี๋ยววันนี้ นี่ก็เป็นร่องรอยที่ลุงผมได้ เอ่อ มาทำขี้เหล็กอะไรเป็นร่องรอยปุ๋ยปุ๋ยที่มีหายนี่อะไร ไม่มีอะไร นี่ครับ มาถ่ายทำในป่ากันเลยทีเดียวครับมาถ่ายทำในป่ากันเลยทีเดียวบอกว่าไม่มี อะไรทำก็มาถ่ายนี่แหละ เหมือนรถจะสัญจรไปมานะผมก็ไม่รู้เลยแต่ผมขออนุญาตเข้าป่าแต่แม่งผมก็กลัวอันตรายอยู่นะครับเพราะว่าผมก็อยู่เขตนอกสวน ก็อยู่หน้าสวนแหละเผื่อมีคนแปลกหน้านะผมก็กลัวนะครับเพราะว่า จริงๆนะคนเรามันยังไงไม่รู้นะพูดมันพูดมันพูดตรงใจตรงคีไม่ถูก เดี๋ยวดูร่องรอยการกรีดยางดีกว่าเดี๋ยวผมซูมให้เนี่ย ตรงนั้นก็จะมีใบมีดอยู่ตรงไหนวะถ้าผมจำได้นี่ไงมันมีร่องมันมีใบมีดอยู่ตรงนั้นอ่ะ นี่ครับตรงนี้เดี๋ยวครับตามมาครับเดี๋ยวเราจะไป ข้างนอกกันแม่งอยู่ตรงนี้แม่ง ร้อนอึดอัดครับตามมาครับตามมา ถ้ากล้องมันไม่นี่ก็ผลกระทบก็ เออเสียงและเสียงคาหน่อยนะครับทุกคน ผมจะพยายามพูดให้มันดังขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ผมไม่ได้ลงทุนว่าจะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆ ร่องรอยขยะ เหมือนมีคนเอาขยะมาทิ้งไว้แถวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็น ใครนะครับแต่ว่า เออก็จะช่างมันปล่อยมันเถอะคนไทยก็แบบนี้แหล้วเนาะมันไม่มีอะไร แต่เราไม่เป็นคนดีของสังคมไง นี่ นี่ก็ในสวนครับเราจะไม่เดินไปในสวนเราจะอยู่หน้าสวน ทุกคนก็อยู่ในนั้นกันหมด เรามาถ่ายหน้าสวนกันเลยทีเดียวครับวันนี้ เรา มาถ่ายคลิปเข้าป่าเข้าดงนะครับเพราะว่า นี่ครับถึงสุดนั่นเลยเป็นป่าลุงผม เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเข้าป่ากับลุง ถ้าลุงแกเป็นลูกขี้เหล็กนะเดี๋ยวผมจะไปลูกเข้าป่า รู้สึกว่ามีใครมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องผมมันมาเฮ้ยมันยังไง ไปไหน หยอกหยอกยังไม่เห็นหน้าไปไหน เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมันมันซ้อนได้ไหมเดี๋ยวพี่จะพาไปถ่ายคลิปฝั่งโน้น
ตอนตอนดูดิเดี๋ยวกูจะขับ
เมื่อกี้พี่เข้าป่าดิ
หยุดถ่ายควาย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอถามก่อนแต่ก่อนตรงนี้มันเป็นป่าของลุงใช่เหรอ
เออมั้งไม่รู้
เออถ้าจะเยี่ยวนี่ขอเจ้าที่เจ้าทางใช่ไหม
มึงไปหาเข้าห้องน้ำทีเหี้ยกูโดนบอกไอ้สัตว์โดนบอกขูดฮะ
เดี๋ยวพี่จะให้
เออโดนบอกขูด
บพลอยปัจจัยแบบนี้มันไม่เหมาะสมเพราะว่าใส่กระโปรงเดี๋ยวพี่
มันไม่ใช่กระโปรงมันเป็นกางเกง
ถ้า <laughs> มันเหมือนกระโปรงยังวะ
มันไม่ใช่กระโปรงมันเป็นสไตล์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นกางเกงเนี่ยหนู
เออแม่นางได้เอาเงินไปซื้อน้ำแข็งไหมพี่ลืมพี่ขาด
กูหามึงเฉยๆแล้วค่อยไปซื้อกูมา
เออเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำแข็งกัน
หนูเข้า
เอ้ยเอาเงินพี่ดีกว่าไหมพี่มีอยู่ยี่สิบ
ไม่ไม่เอา
เพราะว่าแม่นางให้เงินพี่ไปเยอะแล้ว
ไม่
ไม่ได้ให้เงินซื้อขนมนะ
ซาซาซาหลังเลยดิ
ซื้อแค่น้ำแข็งแล้วพี่
น้ำน้ำหนักน้ำหนักยังไง
เออพี่จะบอกตอนตอนที่พี่ปั่นไปแม่งโซ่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 มันล็อกตรงนี้ตัว
จริง
เออมันล็อกตรงนี้เนี่ย
เชื่อ
เนี่ยท่านผู้ชมครับโซ่มันล็อก แม่งไม่มีเบรกแม่งกดจะเบรกเออพลอยพี่จะให้พลอยตั้งกล้อง
ลองลองขึ้นดูดิ
พี่จะให้พลอยตั้งกล้องพี่จะเป็นคนปั่นว่าพลอยเป็นคนตั้งกล้อง
ไม่ไหว ไม่ใช่บอกบอกก็
พี่จะเป็นคนปั่นเข้าใจไหม
อะไร
เข้าใจไหมหรือว่าพลอยจะปั่น
เดี๋ยวเราลองปั่นหน่อย
ปั่นไปทำคลิปนะ แต่ว่าพี่จะไม่ถ่ายโดนพลอยพี่จะถ่ายแค่ตัวเองเข้าใจไหม
อย่ามาเร็วรีบขึ้น
ไม่พลอยต้องเป็นคนถ่าย
อยากลองโอ้ไม่พูดกับมึงแหละ ไม่พูดกับมึงแหละไปเลยอะว่าไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแต่ว่าตัวพลอยจะโดนกล้องดิ
โอ้ยเบาขึ้น เอาเชี่ยมาเลย
ไป ไปฝั่งนู้นเด้อ
แล้วมาแล้วมาเออไปไปไปเอ้ยให้เราให้เราไปกันให้เราไปกัน
ไปฝั่งนู้น คนเขางงว่าไอ้ควยนี่มันถ่ายกล้องทำไมวะ ก็บอกแล้วครับไม่ต้องเสือก
รถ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  เอาขาขึ้นเอาขาขึ้นเว้ยเว้ยเว้
ไปเลยครับ let's go
ย ไม่ไม่ไม่รถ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 ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งให้รถไปก่อนให้รถไปก่อนอันตรายอันตราย
ให้พี่ปานไหมแล้วพลอยเป็นคนถ่ายคลิป
ไม่ให้รถไปก่อนมึงจะโดนชนไอ้สันไปตรงนั้นมึงก็โดนชนเลยไอ้สัตว์อย่างโง่ มามาขึ้นขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปฝั่งนู้น
ว้า ว let's go
เฮ้ยเดี๋ยว ไปครับ let's go
เอาขาให้เลย ไป
ระวังรถเอ้ยระวัง
ไว้ไว้ไว้ ไว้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 
เฮ้ยเฮ้ยพลอย แม่งโคตรเสียวสุดใจเฮ้ยพี่ปั่นพี่ปั่นดีกว่าไหม
ไม่ รถมันขึ้นรถมาเยอะอ่ะ
แถวนี้ไม่เยอะ
กูกำลังจะพยุงได้เหี้ยรถมาจากไหนไม่รู้ใส่ถอยหลังกูเนี่ย
ไม่ แถวนี้ไม่เยอะแถวนู้นเยอะไอ้รถดินมันฝั่งนู้นโคตรเยอะเลย
ตรงนี้ตรงนี้มีหมา
เยอะอย่าเข้าไปเยอะมันมีหมา
กูรู้มามาเดี๋ยวเดี๋ยวลองมึงอย่าให้รถมาดิเร็วเร็วรีบขึ้นขึ้นเลย
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มันสายดิ
เออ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  แหมเห็นไหมกูบอกแล้วแค่มึงนั่งรถก็มาแล้วแป๊บนึงให้รถไปก่อน มึงดูมึงดูแวะ เฮ้ย
มันจะได้ไปสักทีไหม
เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
เฮ้ยแต่ว่ามอไซค์มาด้านหลังดิ
อ้าวตอนนี้เหรอ
เข้าเลนซ้ายด่วน แล้วพี่เบรกให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาขาขึ้นเอาขาขึ้น ขาขาขาขึ้นไปแหละ
เออแล้วแล้วไอ้ตรงนี้มันเป็นของใครลุงชัยเหรอ
ขาเอาขาขึ้นไปเลยนะไม่ต้องเอาขาลง
แล้วตรงนี้มันเป็นของใครลุงชัยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ของใคร
ของคันนี้มั้ง
สัมภาษณ์น้องเจ้าของ
ขับไปถึงตรงไหนตรงนู้นไหม
ก็ไปทำคลิปเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยไปไกลไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยว
ก็ไม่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 ไกลหรอกเราแค่ถึงตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเราก็จะ
เออ
ทำคลิปเรื่อยๆถ่ายแต่ในสวนมันมันแบบไม่มีอะไรหรอกพี่ก็ถ่ายไปสัมภาษณ์ลุงชัยอ่ะ ไอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ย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 
เดี๋ยวพี่เบรกไว้ก่อน เฮ้ยอย่าล้มดิ
ไม่ใช่ลมมันยังไง
ไปครับเลโก้
ไอ้
เออทำไมเออ
ป่าใครวะ
เข้าป่านี่ปะ
อยากโดนนะ
มันไม่มีหมาเด้
มันไม่ได้หมา ไป เออไว้ไว้
เออตรงนี้มันเคยเป็นป่าช้าก่อนไหมสวนเรา ฮะ เดี๋ยวเราจะไปล่าท้าผีกันนะครับทุกคนก็ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเชี่ยกูย้อนกลับเลยนะ
โอ้ไม่ได้ทำคลิปประมาณกี่วันวะสามวันได้อ่ะ
ถือข้างนอก
<laughs> คน คนก็ขี่มอไซค์เมื่อกี้แม่งกล้องผ่านซูมอ่ะ
นี่นี่ของใครวะ
เนี่ยถ่ายตรงนี้บ้างทุกคนถ่ายตรงนี้บ้างโอ้ไล่เขาพูด
ลงซ้าย
ซูมซูม
ที่ตรงตรงนี้เป็นที่ไหนวะ
ฮะ
เข้าไปตรงนี้เป็นตรงไหนวะ
เอ้ยแต่อย่าปั่นไปตรงนู้นนะเว้ยมันมีหมาหมาพวกเวนะมันมัน
เฮ้ยเดี๋ยวซอยนี้ป่ะที่แม่บอกว่าอยู่เลี้ยวกลับนี้
ไอ้แถวนี้แหละเดี๋ยวขอลงดูก่อน นี่ครับ
ไม่ลอง
อุ้ยเราปั่นมาไกลเลยนี่
ไกลดิโหทำ
โคตรไกล
แต่เขาก็ถามว่ามาทำอะไรอยู่
ก็บอกว่าไม่ต้องเสือกว่ะ
เอา
<laughs> เฮ้ยนี่มันดูอะไรวะ ลองเข้าไปในนั้นไหม ลองไหม
ซอยที่แม่บอกปะ
มันเป็นซอยอะไร
ซอยที่
มันเป็นซอยอะไร
ซอยที่ว่าอะไรนะเจอเจอคนป่าปะแล้วก็ผีบังตาเลยไม่รู้
เอาดีดีมีตำนานบ่
เออ
พี่เอาดี
เออ
ทำไมสวนเรามันมันประวัติเยอะจังวะวันนั้นพี่ก็ไปถ่ายคลิปกับลุงชัยตัวเอาลุงชัยเข้าเอาเข้าช่องพี่พี่ถามเลยตอนลุงชัยเด็กๆเนี่ยเจออะไรบ้างไปดูเลยในคลิปอ่ะบอกเลยน่ากลัว
ป่าชุมชนเป็นไงบ้าง
น่ากลัว
ไม่รอดเลย อันหนึ่ง
ฮะ
อันหนึ่ง
ระวังไอ้หมานั่นเด้อ นี่น้องผมมันบอกเมื่อกี้ครับมี อะไรนะบพลอยว่าอะไรนะ
กลับบ้านกลับบ้าน
ไม่เมื่อกี้พลอยว่าอะไรนะมันอะไรที่ที่บอก
ไม่มี
เอาเมื่อกี้แม่งกูก็เกือบเล่าเออแล้วมันแล้วมันเป็นซอยอะไร
เออกลับกันแล้วแล้วไอสัตว์สารเจ้าที่ตรงนั้นหามันไม่ต้องคุย
ไหนตรงไหนเนี่ย
อันนั้นไอตรงเขตป่าชุมชนไหนสัตว์ หนีอย่าไปอยู่ทำหาไม่
วันนี้เราจะมาล่าท้าผี
ว้าย ส่วนรถนี่ก็ไม่เกี่ยวด้วยมึง
เฮ้ยทำไมสวนเรามันน่ากลัวจังวะ
แล้ว
เฮ้ยเราเข้าเลนผิด เฮ้ยรถมาเราเข้าเลนขวาดิ
เฮ้ยรถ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 ไม่ไม่ไม่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ ถูกแล้วถูกแล้วค่อยๆไปทางค่อยๆไปทาง
เดี๋ยวค่อยตัดไปเลนเลนโอ้ยเสียวล่องตรงนี้จิ้มหาย
เออนั่นแหละก็เลยจะไปเล่น
แม่งกล้องไม่ผ่านเฟรม
หมายกันรถ
เอ๊ะ
เหี้ยคันใหญ่ซะด้วย
เนี่ยพี่เจอรถสิบล้อแล้วพี่ไม่กล้าขับ
โอ้โห แม่วัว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 
ได้ไหมเดี๋ยวพี่
มามามาเลยมาเลยมาเลย
ไปครับไปครับ
เฮียเมื่อกี้ยังตกใจอยู่เลยเร็ว
เอ้ยมัน
กูว่าน้องมันเป็นซอยชุมชนในสัตว์เห็นไหม
เอาเมื่อกี้เกือบปั่นเข้าไปดิ
ไม่ว่าจะไปดูแค่หน้าซอยมันเป็นซอยชุมชนกูก็เลยจะไปดู
แล้วปรากฏว่า
เป็นศาลอยู่ไอ้สัตว์
มันเข้ามันอยู่ลึกไหมพี่ไม่ได้ไปดู
ไม่ ตื้นๆเลย
ไปพาพี่แวะไปดู
นี่เหมือนเหมือนอย่างนี้เลยนี่
ไปพาพี่แวะไปดูดิ
บักคุย
เอาไหมเราไปซื้อน้ำแข็งเสร็จเราจะแวะไปดู ให้คนดูเขาได้ดูด้วย
ชุมชนเลยค่ะขึ้นมา กูเมื่อย
มันน่ากลัวไหม
ก็มันมืดอะ
อ๋อกับเหมือนสารไอ้เฮียนั่นนั่นเหรอ
นั่นไง
ไอ้อะไรวะไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้อ่า พี่ก็จำสารมันไม่ได้ไหม
สันเลย
ไอ้สารไอ้ตรงป่าช้านั่นมันมันเท่านั้นใช่ไหม
ไม่มันไม่ได้ลึกขนาดนั้นมันตื้นๆนี่
เออเข้าไว้ทำไมวะ
ขับผ่านก็เห็นละไอ้เหี้ย
เออพี่แม่งมาแล้วลุงชัยทีไรแม่งแม่แม่งสังเกตทุกทีไม่เห็นสารเลยแม่งนึกพี่นึกว่ามันมีแต่ตรงนั้นที่เดียว
โหพ่อขับเร็วขนาดนั้นใครมันจะไปเห็นไอ้ก้อน ขับเร็วผ่านแวบผ่านแวบ
เนี่ยตรงนี้แม่งก็แม่งซอยหมาเฮีย
เอออันนี้กูเคยเข้าไปอยู่โดนหมาไล่
พี่แม่งวันนั้นมาตัดขี้เหล็กกับลุงชัยอ่ะลุงชัยมันขึ้นตรงนี้แหละแล้วหมามาพี่โยนไม้ใส่มันแม่งยังมันวิ่งหนีพี่เลยเดีย
กูเลี้ยวกลับแทบไม่ทันเนี่ยไอหมามันอยู่หลังเนี่ยนะ
พี่นึกว่ามาอยู่ในสุด ว่าจะทำคลิปเข้าป่าไม่ได้ทำแล้วทุกคน
เราไปเอา
คุยกับน้องมวลมวลเออเราไปเอาเงินไปเอาเงินไป เออมาเมื่อก่อนพี่จะบอกว่าพี่เจองูตัว เอองูสิงอยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ต่อหน้าพี่เลยไม่เกือบโดนโฉก
ใครๆก็เจอ
ไม่พี่เกือบไปเหยียบหามันดิแม่งมันอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเดินระหว่างเนี่ยพี่พี่เป็นคนที่แบบไม่ชอบมองหน้าไงพี่เป็นคนที่แบบชอบเออมองมองดิน
มึงไม่ไม่ไม่มึงมึงต้องอย่างนี้งูมันถึงไม่ ตก
พี่พี่หัวใจเต้นเลยเดีย
เอาไก่ไปให้มันแดก จับไก่ให้มันแดก
ทำไมสวนเรามันน่ากลัวจังวะ จะไปซื้อน้ำแข็งไหมเนี่ยเราจะได้ถ่ายคลิปนี้ครับพี่น้องไก่
เอาไก่ให้งูกินมัน
<laughs> กวนตีน คลิปนี้ทำเพื่อฮาฮา นี่มาแบบฮาฮา
ต้องแข่งกี่บาทอะ
ห้าบาทได้โคตรเยอะเด เชื่อไหมไอ้ร้านเฮียนั่นน่ะ
อ้าว ไม่งี้เลย
ไม่เอาเงินพี่ก็ได้ไปพี่เหลือยี่สิบไปไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวพี่โกพลอยเข้ากล้องเดี๋ยวกล้องจะผ่าน นี่ไป
ใช่เงินมึงเหรอ
เอาเงินพี่ก็ได้ไม่นางเวลาใช้พี่ไปซื้อแขกก็มีแต่เงินแม่พลอยเลย
อ๋อโอ้ไม่ซื้อกินอะไรเลยเหรอ
นางเลี้ยงไม่พี่ไม่ซื้อเลยพี่กินอยู่นี่อย่างเดียวง่ายๆจบๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำแข็งกัน
ตกก็แพ้ไม่จำเป็นเลย
ไม่พี่ไม่ใส่แม่เลยเด้พี่ไม่ใส่
ไป
ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำแข็งกันครับทุกคน ไม่ใช่ร้านน้ำแข็งเขามองว่าบอกว่านี่มันถ่ายอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเฉลยในในคลิปครับเดี๋ยวไปเฉลย ไปพลอยปั่น
ร้อน
อ๋อพลอยเป็นคนตั้งกล้องไปเดี๋ยวพี่จะถ่ายไปเฮ้ยพลอยพลอยถ่ายไปแล้วพี่ปั่น
แม่งมือกู มึงก็แม่งมันสนิม
มันถึงได้เห็นเฟรม
อยากปั่นแต่ปวดขามึงน้ำหนักเยอะยังวะ เออเดี๋ยวตอนกลับมึงปั่น
เดี๋ยวพลอยก็ต้องเป็นคนถ่ายนะไปพลอยปั่นก่อนไปตรงนี้มันเป็นเนินไป
เอาอะไร
ปั่นไปหน้าสวนนู่น ปั่นไป
อ๋อเดินมาเดินมาน้ำหนัก โอ้ปีนต้นขึ้นมะพร้าวขึ้นต้นมะพร้าวเนี่ย
พี่เจออยู่นู่นแหละไอ้งูสิงหานั่นน่ะ
จับไก่ให้มันแดกเลย
เออมาสวนทีไรแม่งมีแต่โดนจมตัวพี่ กวนกวนไก่ทั้งวันอ่ะ <laughs> ไปจอบแต่แม่ไก่ว่าจะเอาไข่ไก่ <laughs> แม่แม่ไก่ก็หวงไข่เด้
ทำไมอ่ะ
เอามันไม่อยากให้แบบลูกมันรับอันตรายไงเอาสมมติว่าพลอยมีลูกแบบมีคนมาทำร้ายลูกพลอยพลอยจะยอมไหม
ไม่ลูก
ไม่ถ้าสมมุติก็ไม่แต่แม่ไก่มันหวงไงพี่จะเอาไข่มันแต่มันไม่ทำอะไรพี่เดียว
นี่เนาะ
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำแข็งกัน
จะไปรู้ไหมว่าเป็นไข่มัน
นี่ครับสปริงเกิลครับ
มันอาจจะเป็นไข่ที่ ที่มาก็ได้
สวนยาง
หน้าค้าตรงไหนวะ
อยู่กรุงเทพ ปั่นไปเลย
มึงเคยนั่งอยู่ดีๆกูขี่มึงหงายหลัง
<laughs>
ไม่ขี่ไม่ขี่ พี่อยากได้มอเตอร์ไซค์สักคันหรอมั้ง
เอ็กแม็กดี
ซีเอ็ก
เอ็กแม็กก็อุ้ยฟอร์ซ่าก็แพงเลยฟอร์ซ่ามันเท่าไหร่วะ
นี่ภูเขามากเลย
ยามาฮ่าหรือฮอนด้า
ซีโนไม่ขาวเลย
กูก็ถ่ายคลิปทั้งวันเนาะดำทั้งวัน เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำแข็งกัน
อ้าวกูรู้ว่าเขาจะมา
พี ซี เอ็ก มันคันละเท่าไหร่วะละเก้าแสน
เดี๋ยวมัน
ปั่นไปเลยปั่นไป
เราจะนั่ง
เดี๋ยวเราจะไปกับมันนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกับน้องไปซื้อน้ำแข็ง
แปลกเลยจอ
บอกเลยห้าบาทโคตรคุ้ม
ร้านห้าบาท
ห้าบาทห้าบาทแม่ง
ร้านห้าบาทตรงไหน
พลอยเคยไปซื้อร้านยายดอนไหม
เฮ้ย ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
กระเป๋าตังค์ก็อยู่บนรถไง
อ้าว
เอาพลอยได้เอาเมื่อกี้พลอยได้จุกเงินไหมอะ เดี๋ยวพี่กลับแล้วกระเป๋าตังค์ไม่หลายนะพี่จะเลี้ยง
ตกมาแค่สิบบาท ไม่เดี๋ยวไปเอามาตรงนี้ก็ได้เราเราหาที่ตรงนี้ก็ได้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออท่านั้นรบกวนให้น้องไปเอากระเป๋าตังค์ เดี๋ยวเราจะรอสักครู่ครับเดี๋ยวเรารบกวนให้น้องไปเอากระเป๋าตังค์ มันให้เวลาด้วยครับสามนาที โอ้ยตั้งตั้งตั้งแต่ที่ผมได้ทำคลิปมานะผมขอบอกเลยว่าท้อจริง YouTube เป็นแบบนี้แหละไม่มีใครที่เคยได้เป็น เดี๋ยวเราจะรอน้องมันมาครับเดี๋ยวเรารอน้องมันมาเนี่ยน้องไปเอา เออมันไปเอาอะไรวะเอาเงิน นี่ครับต้นขี้เหล็ก สวยมาก เวลาลุงผมไปส่งเนี่ยลุงผมจะไม่เอาใบประมาณนี้นะครับลุงผมจะเอาใบแบบว่าเออ นี่ประมาณนี้ครับเป็นใบอ่อนๆนะครับแล้วก็ไปส่งขายนะครับที่กรุงเทพนะครับแล้วเขา มันเป็นเอ่อถ้าพูดจริงๆนะเป็นอาหารกินนะครับทำเป็นสมุนไพรได้อะไรก็ว่ากันไป นะครับ เดี๋ยวรอน้องมันมาครับเดี๋ยวรอน้องมาดูมันจะมาสภาพไหนครับแล้วรอมันเออมันมาแล้วพูดไม่เต็มใจ นะครับมันมาแล้วครับมันมาแล้ว เอ้ยระวังรถเด้อรถมา พี่ขอบอกไว้ก่อน พลอยเคยไปซื้อน้ำแข็งบ้านยายดอนไหม
เออ
แม่งเรามาเปรียบเทียบกับน้ำแข็งไอ้ร้านเฮียนี่แม่งได้โคตรเยอะอ่ะห้าบาทเราคิดดู
มามามา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจกเงินก่อน
ตรงนั้นไอ้
ยี่สิบพี่อยู่ในนั้นอ่ะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำแข็งกับมันเลโก้
นี่ไอ้เหี้ยมีหมา
ไม่มันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรพี่ปั่นไปทุกวันอ่ะแต่ว่าแต่ว่าตรงนั้นต้องระวังที่เสียวหน่อยเด้อ
ไม่ไม่กัด อ้าว
เพราะว่าแม่งหมามันอันตรายค่อนค่อนข้างที่จะเยอะด้วยแล้วหมามันเยอะ
เอาขาขึ้นเลย เอาขาขึ้นเลยเอาขาขึ้น อย่าพาเส้นอย่างน้อง
เดี๋ยวคุณคุณวะเอ้ยจิบหายแล้ว
เหี้ยเออเออเออ ว้า
เฮ้ยจะปั่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่มันอะไรวะเหมือนตกมันตก
กูอยู่กูอยู่ไม่ไม่กูแค่จะแบบ
อ๋อออกแรงต้านทานเหรอ
เออ
ใส่ถ่านไหมเดี๋ยวพี่เติมให้นี่บอก
เอาต้องตีเลย
คันนี้บอกที่อยากได้
ไม่น่ะกูซื้อกูบอกแล้วมึงบอก X Max เหรอ
ไม่ X Max อ่ะมันก็มีทอยต้องไปซื้ออยู่ยามาฮ่าฟอร์ซ่าก็เท่โอ้ยแพง
กูไม่อยากได้
เฮ้ยแต่ว่าระบบมันดีเด้
อยากได้ Lamborghini ไอ้เหี้ยไม่งฝืน
โอ้
ฝืนขึ้น
เอาฟีโน่ก่อนไหมไปลองก่อน
โค้งเข้ามันสำปะหลัง
เขตเขตชุมชนลดความเร็วจากลดความเร็วจะเป็นช้า
ไม่มีความเร็ว ไม่มีความเร็วให้จับ
บอกเลยโอ้คลิปนี้โคตรยาว
พุทธเมตตา
แม่งโรงเรียนเฮียนี่แม่งโคตรเถื่อนอ่ะ
เคยเข้าไปแล้ว
ไอเออพูดพระเมตตา
เคยเข้าไปเรียนไหม
ไม่ดูจากสภาพเด็กก็รู้แล้วโอ้วิจิตายิ่งเถื่อนอ่ะพูดแม่งดูถูกโรงเรียนจัด
ไม่รู้ตัว
นี่เอาคันนี้นี่จะไปยากอะไร
ฟอร์ดเรนเจอร์
เออฟอร์เรนเจอร์ลิจูเลปเตอร์แบบเนี้ย
ร้านไหน
ไอ้ร้านทางหน้าที่มีอิซูซูนะ ไม่ไม่ไม่เห็นไหมไอ้ตรงถังเขียวๆอ่ะ
เออเออเออ
บอกเขาว่าน้ำแข็งห้าบาทได้เดี๋ยวพี่บอกให้ แม่งแน่โคตรเยอะอ่ะถ้าแบบว่าเปรียบเทียบบ้านยายดอนแม่งน้ำแข็งแม่งโคตรน้อยอ่ะ นึกว่าแต่สิบบาทเลย เออพอจะซื้ออะไรไหมพี่จะได้เลี้ยง
เอาจะกูได้ไหมอุ้ยอุ้ยเหี้ยหมา
มันไม่เป็นไรไม่เป็น
ไอ้เหี้ยไซบีเรียน <laughs> โดนตัดขน
ไป เดี๋ยวเอาเงินเอาเงินเอาเงินพี่มาก่อน
จักรยาน จักรยานจอดไว้ตรงไหน
ไปจอดไว้ตรงเก้าอี้ไปตรงมุมนู้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยผื่นกำลังขึ้น
ตรงมุมนู้นไปไปจอดค้างไว้ตรงมุม
เอาไปจอดเลย
ถือกล้องไว้ถือกล้องไว้อย่ากดนะห้ามกดตรงสีแดงถ่ายไป เอาอะไรไหมพี่จะเลี้ยง
เออเออเดี๋ยว
ไปถ่ายให้โดนพี่หน่อยดิมันไม่โดนโอ้โถ เงินล่ะเงินไม่ไม่เงินที่ที่พลอยเอามา
เออเออ อยู่นี่
บอกเขาว่าน้ำแข็งน้ำแข็งห้าบาทนะครับ
อ่ะ
บอกเลยแม่งได้โคตรเยอะ แม่งไม่เหมือนบ้านเราอะ
เอา
ไปยี่ห้าไปซื้ออะไรก็ไปซื้อไป เอาให้พี่ด้วยอิชิตันขวดหนึ่ง
เอาเอา
มันจะพอไหมวะ
เออเร็วๆอุ้ยเออเร็วเร็วเร็วเอาก่อนเอาก่อน
เอ๊ะ ไปไปบอกเขาว่าน้ำแข็งห้าบาท
เข้ามาด้วยกัน รองเท้าไหม
ถอด
นี่แกชื่อสามสิบบาท
ฮะ
เอาชื่อชื่อสามสิบบาทนี่เหรอ
มันจะพอไหมวะ
พอมันพอ เร็วไหม
เออไปไปจ่ายพร้อมกับ
เอาเร็ว
ไปจ่ายพร้อมกับน้ำแข็ง
เอาเร็วไม่เอา
เอา
เอาดิ
ไปพี่จะเอาอันนี้อร่อยมาก
โอเค
ไม่ไม่พอ มันจะพอไหมวะน้ำแข็งห้าบาท
พอพอ พอไม่ถึงยี่สิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาชิตันพี่ไปจ่ายด้วยเออ เดี๋ยวพี่ไปรอบนรถ
คือไหนก็มึงเลย แปดกิโล
ดูเปรียบเทียบอยู่บ้านเรา อันนี้เนี่ยคุ้มสุดแล้ว
มันสั่น
ถ่าย
มันนึงเอาวางไว้ก่อนจะอ้วกแล้วตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นเวียนหัว จับจับไว้จับไว้มัน โอปั่นเกม มา
เออพลอยเป็นคนถือกล้องไว้ อย่าอย่าอย่ากดนะ เหยียบเทียมแขน
เออลูก
โอ้ย เดี๋ยว
ไปได้เหรอ
ได้ได้
ขึ้นได้เหรอ
ไม่เป็นไร ถ่ายไปดูหน้าไม่ได้ถ่ายดูตัวพี่
ไปเร็วจะวูบแล้วไอ้เหี้ยร้อนมาก
อุ้ย เฮ้ยถ่ายโดนตัวนี้ทำไมมันชิดตัวพี่วะเออถ่ายไปด้านหน้านู่นถ่ายไปตรงนู้น
จะอ้วก ไม่ไหวแล้วนี่ นี่ปั่นได้ไหมจะอ้วกละ
จัดไป เดี๋ยวพี่จะปั่นเลยเดี๋ยวพี่จะไม่ปั่นเข้าสวนเด้
เออไม่อ่ะจะอ้วกแล้วจริงๆไม่ได้ล้อเล่น
เอาดีๆ
เออปวดหัวมาก
ที่หายละงานเข้าแล้วทุกคนน้องผมจะอ้วก อื เอามาพลอย เป็นไร พี่ชิบหายแล้ว พี่ เฮ้ย เป็นไร ล้มจริงไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยพี่ไม่ได้แกล้งนี่เนี่ย
ไม่รู้อุ้ยขอโทษขอโทษ
พี่เจ็บไหมเนี่ย
ไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวรีบขึ้นรีบขึ้นเร็ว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 
เจ็บไหมเจ็บไหม
เร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยระวังหน่อยดิ เฮ้ยพลอย เฮ้ย เฮ้ยรถมานั่นเป็นไร เฮ้ยมึงแกล้งหรือเปล่าเนี่ย เดินเข้าไปตรงนี้ก่อน เดินไปลาดตรงมุมนี้
ขอนั่งก่อนแป๊บนึง